สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชาวธนู ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับชาวธนูนะคะ การทำนายในวันนี้เป็นการทำนายด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีให้กับชาวธนูและลัคนาราศีธนูดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะสำหรับชาวธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ และชาวลัคนาราศีธนูก็ไปเช็คดวงจากการผูกดวง อาจารย์ได้ทิ้งลิงก์การผูกดวงไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้แล้ว ถ้าใครยังไม่ทราบก็ลองเข้าไปกรอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดผูกดวงกันดูนะคะ ว่าอยู่ในลัคนาราศีธนูหรือเปล่าค่ะเอาละค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยการเปิดไพ่ทาโร่ทำนายดวงกันนะคะ โดยครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ แต่ channel นี้นะคะ นอกจากการดูไพ่ทาโร่แล้ว ก็ยังมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูลายมือด้วยตัวเองนะคะ ลายมือก็เปรียบเหมือนกับลายแทงชีวิตค่ะนะคะ หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวาว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไร ครูเอได้สอนในเรื่องของการดูลายมือในเส้นต่างๆนะคะก็เข้ามาดูกันในที่ playlist ได้เลยนาง Channel นายพยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม Channel นี้มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลและความรู้ให้กับทุกคนที่กดติดตามค่ะ ขอเป็นตัวแทนชาวธนู ลัคนาราศีธนูนะคะ จับไพ่ ใบแรก สามถ้วย ชาวธนูจะมีงานที่เป็นงานเฉลิมฉลองนะคะ คุณจะสมหวังในเรื่องของความรัก หรือคุณกำลังจะได้เฉลิมฉลอง งานเกี่ยวกับความรักนะคะ ภายในครอบครัว เช่น งานแต่งงานของคนในครอบครัว หรือจะไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนฝูงบริวารได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีเรื่องดีๆ ข่าวคราวดีๆ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักการเฉลิมฉลอง congratulation ค่ะ สี่ถ้วย การที่คุณมีความฝันมีความหวังนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ อะไรก็ตามที่ปรารถนาที่หวังไว้นะคะ และอยากให้มันเป็นจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักก็ดี หรือเรื่องความปรารถนาความหวังอะไรก็ดีนะคะ เพียงแค่ take action นะคะ ลงมือทำไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆนะคะ รอว่าเมื่อไหร่มันจะสมหวังถ้า take action แล้วมีโอกาสที่จะได้ดังใจนะคะ คิดถึงใครรักใครชอบใครอยากให้เขารู้สึกนะคะ ต้องส่งสัญญาณต้องบอกต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาได้รู้นะคะ ความในใจแต่ถ้ามาเฝ้ารอคอยอาจจะต้องรอเกอร์นะคะ ใครที่ทำธุรกิจมีเกณฑ์ว่าการค้าการขายเงินทองจะราบรื่นขึ้นนะคะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหรือว่าคอนเน็กติดต่อในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ติดต่อลูกค้า การเจรจา การค้าการขายจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ ธุรกิจจะก้าวหน้า การเงินจะกระเตื้องขึ้นนะคะ ขอให้ขยันออกแรงนะคะ ในการทำงานหรือว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้น ขยันไปพบปะลูกค้า ขยันพูด ขยันคุย ขยันติดต่อ ขยันทำงานนะคะ มีเกณฑ์ว่าการเงินจะดีขึ้นนะคะ ขายของดีขึ้น ธุรกิจมียอดขายมากขึ้น และการที่คุณเนี่ยได้ออกไปพบเจอนะคะ หรือการเดินทางออกจากบ้านออกจากร้านนะคะ ไปพบเจอพบปะผู้คนจะเสริมดวงนะคะ ถ้าอยู่กับบ้านเฉยๆเนี่ยโอกาสที่จะได้เงินได้ทองไม่ค่อยมี ต้องออกจากบ้านไปพบปะพูดคุยไปเจรจาไปติดต่อนะคะ มีโอกาสว่า จะสำเร็จในเรื่องของการเงิน พยายามที่จะสงบจิตสงบใจบ้างนะคะ บางทีเนี่ยเรื่องภายในบ้านค่อนข้างจะวุ่นวายนะคะ อาจจะมีปัญหาอาจจะมีความวุ่นวาย อาจจะมีเสียงดังนะคะ อาจจะเป็นเสียงอะไรที่เข้ามารบกวนนะคะ ขอให้สงบจิตสงบใจนะคะ อย่าทำอะไรที่แบบใจร้อนผีผาม ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอ่านหนังสือมากหน่อย เป็นช่วงที่ สมองเนี่ยต้องการความสงบและจะเกิดปัญญา ก่อนที่จะอ่านหนังสือก่อนที่จะศึกษาอะไรนะคะ นั่งสมาธิสงบจิตสงบใจสักแป๊บหนึ่งสักห้านาทีสิบนาทีจะเกิดสติและปัญญามากขึ้นนะคะ การเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ การไปสอบถาม การไป ขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ว่าจะได้แง่คิดได้ข้อคิดนะคะ ได้สิ่งดีๆที่เป็นปัญญาเป็นความรู้กลับมา หรือใครที่นั่งสมาธิเก่งๆ ชอบนั่งสมาธิ ช่วงนี้นั่งสมาธิไปเลย เกิดสติปัญญาและเกิดบารมีค่ะ ความสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นนะคะ จากทั้งภายในตัวเองและในครอบครัว การงานต้องอาศัยความภาคเพียรหน่อยนะคะ ต้องอาศัยความอดทนและความขยันหน่อยจึงจะประสบความสำเร็จ ใครที่เออระเหยลอยชายนะคะ เช้าชามเย็นชามช่วงนี้อาจจะถูกตำหนิอาจจะถูก เตือนนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ต้องกระตือรือร้นแล้วก็ขยันหมั่นเพียรหน่อยนะคะ ความรักเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะใครที่หวังไว้ว่า จะเป็นอย่างนั้นเขาจะเป็นอย่างนี้หวังคาดหวังอะไรกับความรักในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปหวังอะไรเลยค่ะหวังอะไรใครไม่ค่อยได้ช่วงนี้นะคะหวังในตัวเองเนี่ยบางทีเรายังหวังไม่ค่อยได้เลยดังนั้นนะคะมองเห็นในสิ่งที่ดีมองโลกในแง่ดีนะคะ คิดในทางที่บวกเข้าไว้อย่าไปคิดลบอย่าไปคาดหวังอะไรให้มากนะคะบางทีอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามองมันในจุดที่ดีนะคะก็จะทำให้ สุขภาพจิตดีขึ้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังความคิดของตัวเองนะคะบางทีคิดมากคิดเยอะไปคาดหวังกับคนอื่นมากจะทำให้ ทุกข์ใจไม่สบายใจหรือนำไปสู่โรคซึมเศร้าหรือความเหงาหงอยเศร้าสร้อยทุกข์ใจได้ค่ะ การพบปะพูดคุยการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีเกณฑ์ว่าจะราบรื่นใครที่มีแพลนนะคะที่จะไปเจรจานะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าการออกงานสังคมไปติดต่อนะคะธุรกิจต่างๆขอให้แต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีนะคะพูดจาดีมีวาทศิลป์นะคะแต่งตัวให้สะอาดสะอ้านเหมาะสมกับบุคลิกภาพนะคะการเข้าสังคมจะโดดเด่นนะคะคำพูดคำจาจะดีเป็นที่ประทับใจและจะไปติดต่ออะไรก็จะมีเกณฑ์ว่าจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะเกิดจาก first impression นะคะความประทับใจแรกพบไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพก็ดีการแต่งตัวก็ดีหรือคำพูดคำจาก็ดีจะเสริมดวงนะคะให้คุณนั้นเป็นที่โดดเด่นและก็เป็นที่ถูกตาต้องใจของคนทั่วไปรวมถึงคนที่ไปติดต่อเจรจาด้วยนะคะ การเงินในช่วงนี้จะสะพัดนะคะเข้ามือซ้ายออกมือขวานะคะใครที่ซื้อมาขายไปมีเกณฑ์ว่าธุรกิจการงานจะกระเตื้องเฟื่องฟูนะคะธุรกิจไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้ดูรู้สึกว่ามันจะขายดีแต่พอขายได้แล้วเงินเนี่ยจะไม่อยู่นะคะจะนำไปต่อยอดลงทุนต่อเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาค่ะ Strength ความเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะความคิดที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็มีอำนาจในตัวเองสิ่งนี้จะช่วยเสริมทำให้คุณนั้นก้าวขึ้นสู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหากับลูกน้องหรือคนในครอบครัว ขอให้มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดนะคะจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่ในกำมือนะคะอยู่ที่ความเฉลียวฉลาดความเข้มแข็งและความเด็ดขาดของคุณค่ะ อำนาจอยู่ในมือ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหาในครอบครัวเนี่ยต้องทำใจนิดนึงว่าดวงในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์จะมีเรื่องไม่สบายใจทุกข์ใจเสียใจนะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปพลีพรามนะคะทำอะไรที่จะต้องกระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์ทำให้ต้องมีความขัดแย้งกัน หรือไปทำอะไรที่ทำให้จะต้องเกิดความเจ็บปวดหัวใจนะคะ หรือการนอกใจอาจจะเกิดขึ้น รักสามเศร้านะคะ รักซ้อน การนอกใจ ความทุกข์ใจนะคะ ที่เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ว่าจะมีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นมาค่ะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะสำหรับชาวธนูในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจะดีขึ้น หลังจากที่ธุรกิจการงานการเจรจาติดต่อค้าขายหรือการงานใดๆที่ทำด้วยความขยันหมั่นเพียรทำอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะร่ำรวยจะมีเงินเข้ามานะคะ ใครที่คิดอยากจะลงทุนนะคะ ต้องอาศัยความรู้การที่จะมีประสบการณ์หาข้อมูลเยอะๆ หรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือกูรูก่อนนะคะ ที่จะลงทุน และถ้าคุณไม่ผลีผลามแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ว่าการลงทุนการติดต่อค้าขายนะคะ การหาเงินจะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ค่ะ รับต่อไปไพ่ต้องการอยากบอกอะไรกับชาวธนู สื่อผ่านหน้าไพ่ให้กับชาวธนูได้รับรู้ว่า ดวงชะตาในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวธนูคะ ดวงโชคดีค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคทางด้านการเสี่ยง หรือใครที่กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่นะคะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เตรียมตัวเฮ เตรียมตัวรับทรัพย์ เตรียมจิตเตรียมใจให้ดีๆนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณนั้นกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น กำลังจะมีโชค ใครที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ก็ถือเคล็ดถือลังนะคะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่ดีๆ แล้วจากนั้นเนี่ยไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคทางด้านการเสี่ยง แต่ก่อนที่จะเสี่ยงเนี่ยขอทำอะไรที่มันเป็นมงคลซะหน่อยนะคะ เช่นการช่วยเหลือ สัตว์จรจัดนะคะ หรือการบริจาคทาน หรือการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะ หรือการขอพรนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่จะต้องมีการทำอะไรที่เป็นเคล็ดนะคะ เคล็ดที่ดี เคล็ดที่ช่วยทำให้คนอื่นมีความสุข เคล็ดที่ช่วยทำให้คนอื่นนะคะ หรือว่าสัตว์ก็ได้ค่ะ อิ่มท้องนะคะ ช่วยทำให้เขาเนี่ยมีทุกข์น้อยลงหรือมีความสุขมากขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่โชคก้อนโตนะคะ เงินทองเข้ามือค่ะ ชาวธนูคะในเดือนสิงหาคมนี้หลายๆคนนะคะ ที่คิดว่าตัวเองน่ะจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ เช่นการลงทุนอ่ะต้องมีแววก่อนนะคะ เช่นกำลังทำการลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะ และมีโอกาสว่าจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา ดวงด้านการเงินกำลังขึ้น มีโชคก้อนใหญ่เข้ามาในมือ แต่โชคนี้อาจจะไม่ได้มาง่ายๆนะคะ อาจจะต้องอาศัยความภาคเพียรความพยายาม การ take action การลงมือปฏิบัตินะคะ หรือใครที่คิดอยากจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารติดต่อเนี่ย วางแผนให้ดีๆนะคะ และคุณไปติดต่อมีโอกาสที่จะได้รับ สินเชื่อได้รับโชคนะคะ เงินก้อนใหญ่เข้ามา เอามาลงทุนเอามาต่อยอดทำธุรกิจการค้าการขายมีเกณฑ์ร่ำรวยค่ะ การเดินทาง การเดินทางจะนำมาซึ่ง ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เวลาที่มีเงินมีทองแล้ว แล้วเก็บไว้เฉยๆเนี่ย เงินทองมันอาจจะไม่งอกไม่เงยนะคะ บางทีจะต้องมีการนำเงินเนี่ยไปลงทุน นำเงินไปทำธุรกิจต่อยอดนะคะ ความเหนื่อยยาก ความ เรียกว่าการที่ต้องออกเดินทางนะคะ การเดินทางการติดต่อเจรจาหรือการมี connection นะคะ การไปค้าไปขายจะประสบความสำเร็จ เงินทอง ความโชคดี แลกมาด้วยความเหนื่อย ความพยายาม และความเพียรนะคะ จะประสบความสำเร็จ ใครที่จะไปสอบไปแข่งขันอะไรเนี่ย เตรียมตัวให้ดีนะคะ เหมือนทหารที่กำลังจะออกออกรบนะคะ จะต้อง ฝึกซ้อมให้เก่งก่อนแล้วถึงจะไปออกรบนะคะ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมเครื่องมือ เตรียมฝีมือ เตรียมแผนก่อนที่จะออกศึกแล้วจะประสบความสำเร็จรบชนะกลับมาได้ฉลองยศนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะประสบความสำเร็จก็ต้องมีการเตรียมตัว เตรียมตัวนะคะ แล้วก็ ออกแรงอย่างเต็มที่ ทำอย่างเต็มที่นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ความใจร้อน ความมุทะลุ ดุดัน ความวู่วาม จะนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ แม้แต่การขับรถเร็วก็อาจจะโดนกล้องตรวจจับนะคะ แล้วก็ต้องไปเสียค่าปรับ หรือความใจร้อนอาจจะเกิดปัญหาตามมาทีหลัง ตัดสินใจใจเร็วด่วนได้จะเสียการ ระวังว่าความใจร้อนความรวดเร็วนะคะ จะนำมาซึ่งปัญหาหรือความขัดแย้ง มีโอกาสนะคะที่จะได้รับข่าวดีค่ะนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีของบุตรหลานบริวาร หรืออาจจะเป็นของคุณก็ได้ มีโอกาสที่จะได้รับ ความสุข ได้รับข่าวดีนะคะ หรือการได้พบเจอคนที่น่ารัก คนที่คุยกันแล้วถูกคอนะคะ แต่ไม่ใช่ความรักนะ เป็นอะไรที่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะคะ หรือการที่บุตรหลานบริวารทำตัวดีขึ้น น่ารักขึ้น พูดจาสื่อสารกันราบรื่นขึ้นนะคะ ใครที่คิดจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ เตรียมตัวให้ดี มีโอกาสที่จะได้เงินทุนได้การ อนุมัติสินเชื่อนะคะ หรือใครที่ทำงานมานานละ มีโอกาสที่จะได้เชยชมเงินในบัญชีนะคะ เงินทองมั่งคั่งร่ำรวย หรือบางคนเนี่ย ทำงานมาหนักมากนะคะ และถึงเวลาแล้วที่จะมาพักผ่อนนะคะ มาอยู่กับกองเงินกองทองหรือว่าทรัพย์สมบัติของตัวเองได้ชื่นชม กับผลที่ตัวเองเนี่ยได้ลงทุนลงแรงทำมานะคะ และอีกกรณีหนึ่งหมายถึงว่าการที่คุณนั้นทำงานมาหนักและเหนื่อยตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเวลานานแค่ไหนนะคะ หลายปีหรือช่วงระยะเวลาหนึ่ง คุณจะประสบความสำเร็จได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ หนึ่งถ้วย ความรักดีมีความสุข แฮปปี้ คุณกำลังจะพบกับความสุข ในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบคู่ครองต้องใจ คนมีคู่แล้วมีเกณฑ์ว่าความรักของคุณจะแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนะคะ และใครที่หวัง อะไรไว้นะคะ หวังจะได้ลูก หวังว่าจะได้แต่งงาน หวังว่าจะมีความสุขในเรื่องของความรัก จะได้พบคนถูกใจ จะได้มีคู่ จะได้มีแฟน จะได้มีคนรัก มีเกณฑ์ว่าคุณจะสมหวังค่ะ ในเรื่องของความรัก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือปัญหามืดแปดด้านนะคะ ทำอะไรต้องระมัดระวัง อย่าใจร้อน อย่าผลีผลาม เพราะมีเกณฑ์ว่าจะมีคนจ้องจับผิดคุณนะคะ จะมีคนแอบที่จะ เห็นความล้มเหลวของคุณ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ ทำอะไรเนี่ย เพราะถ้าคุณเผลอแล้วอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น หรืออาจจะถูกคนกลั่นแกล้งนะคะ เห็นรูรั่วของคุณ เห็นช่วงที่คุณตกต่ำ เห็นคุณอ่อนแอ เขาจะเข้ามาซ้ำ ดังนั้นต้องระมัดระวัง อยู่นิ่งๆไว้ อย่าไปสร้างศัตรูนะคะ อย่าไปขัดแย้งอะไรกับใคร อย่าไปขวางทาง เจริญรุ่งเรืองอะไรของใครนะคะ อยู่นิ่งๆเฉยๆ นิ่งไว้ตำลึงทองค่ะ การงานมีเกณฑ์ว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ประสบความสำเร็จนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ว่าจะได้งาน แต่ต้องเข้าไปติดต่อเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ คนที่มีอำนาจในด้านการงานนะคะ จะช่วยได้มีเกณฑ์ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือ support ค้ำจุนนะคะ ในเรื่องของการงานให้ก้าวหน้าให้ประสบความสำเร็จ The Magician ความสามารถ ความเฉลียวฉลาด ความเพียรพยายามนะคะ และการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ อย่าอยู่เฉยค่ะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ อ่านบ่อยๆ และเชื่อในเซนส์ในสัมผัสที่หก ในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีเซนส์แรงนะคะ อาจจะมีอะไรมาดลจิตดลใจ ให้คุณซื้อหวยถูกหรือมีโชคทางด้านการเสี่ยง หรือจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ ขอคำแนะนำขอการสั่งสอน ขอคำชี้แนะนะคะ สู่ทางสว่างกับคุณนะคะ สติมาปัญญาเกิด คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เปรียบเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่อยู่กลางทะเลนะคะ กลางมหาสมุทร คุณเนี่ยจะต้องขุดเอาความสามารถนะคะ ทาเลนต์ ความสามารถพิเศษของคุณขึ้นมา แล้วคุณจะนำสิ่งนั้นเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้กับทั้งตัวเองและคนอื่นๆได้นะคะ เซนส์แรง สัมผัสที่หกแรงนะคะ เชื่อความรู้สึกของตัวเอง และพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณอาจจะได้พบประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ โดยที่คุณไม่มีความรู้ในด้านนั้นมา แต่จะเป็นสิ่งใหม่ให้คุณได้เรียนรู้ หรือบางคนอาจจะได้งานที่ไม่ตรงกับสาขาที่ตัวเองเรียนมาหรือมีประสบการณ์มาก่อน อาจจะได้งานที่ต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จึงทำให้คุณนั้นได้พัฒนาตัวเองและพัฒนาศักยภาพของตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่ง และจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดแชร์แบ่งปันเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆ ได้เข้ามาดูรับพลังงานบวกจากการทำนายไพ่ทาโร่โดยครูเอ ปัทมพรนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่วิวดูนะคะ ชมมาจนถึงจุดนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ก็ครูเอนะคะ จัดทำคลิปคอนเทนต์ในเรื่องของการทำนายดวงทั้งการทำนายด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็ทำนายด้วยการดูลายมือนะคะ และถ้าสนใจที่จะตรวจดวงเช็คดวงดูลายมือหรือเปิดไพ่ทำนายดวงก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทิ้งลิงก์ ไลน์ off เอ่อ ไลน์ แอดไว้นะคะ ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ตรง description ค่ะ
แพ็กเกจการวิเคราะห์ลายมือนะคะ ก็จะมี สอง แพ็กเกจก็คือการวิเคราะห์ลายมืออย่างเดียวค่าครู หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตานะคะ ทั้งสองมือเลยทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ อีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะก็เป็นการวิเคราะห์ลายมือ กับโหราศาสตร์นะคะ ก็ค่าครูอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่จะได้รับก็คือคลิปการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตา รวมถึงการ ผูกดวงด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเจ้าชะตานะคะ และก็ สามารถถามคำถามได้ ห้า คำถาม ซึ่งคำถามเนี้ยก็จะตอบด้วยการดูลายมือและการทำนายด้วยการเปิดไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีประกอบกันนะคะสำหรับแพ็กเกจ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ มีแพ็กเกจเดียวนะตอนนี้นะคะ ค่าครูอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท จะครอบคลุมการทำนายถึง สาม เดือน พร้อมกับถามคำถามได้ ห้า คำถามนะคะ คำทำนายส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะ โดยที่ผู้พยากรณ์ก็จะเพ่งจิตไปจับที่รูปนะคะของเจ้าชะตาที่ส่งมาพร้อมกับอธิษฐานจิตนะคะ ขอเป็นตัวแทนบอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและเพ่งจิตไปที่รูปของเจ้าชะตาเพื่อเป็นตัวแทนจับไพ่นะคะ เป็นการสื่อพลังจิตในการที่จะจับไพ่แทนเจ้าชะตานะคะ ก็สามารถที่จะทำนายครอบคลุมนะคะ เวลา สาม เดือนพร้อมกับคำถามนะคะ ถามได้ ห้า คำถาม ซึ่งการดูไพ่ทาโร่ก็เป็นศาสตร์ของชาวยิปซีนะคะ ที่มีสืบต่อกันมาเนี่ยนานกว่า สองร้อย ปีแล้วค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ